สวัสดีครับพี่ๆนะครับนะครับ สวัสดีครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปในช่องของผมนะครับ วันนี้ผมมาสุภกรในช่องม่อนคลาสสิกนะครับนะได้วัตถุมงคลมานะเป็นความเชื่อนะครับโอ้ยน้องน่ารักเลยนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ พี่ๆที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ กดติดตามด้วยเพื่อเป็นสมาชิกร่วมกันเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมนะครับรักกันเหมือนเดิมนะครับนะ วัตถุมงคลด้านหน้านี้เป็นความเชื่อน่ารักน่ารักของคนไทยนะครับนะ นี่คือกุมารทองครับ นี่ครับเห็นไหมครับนะมั่วอีกแล้วนะครับ นี่คือกุมารทองหลวงพ่ออุดมทรัพย์สิริคุตโต หรือชื่อรุ่นว่ากุมารทองเทพรวยทันใจนะครับ สร้างปีห้าเก้านะครับสร้างนานแล้วนะครับสร้างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับสร้างจากเนื้อดินเจ็ดป่าช้าดินผงอาถรรพ์ต่างๆนะครับนะเป็นเนื้อดินเจ็ดป่าช้านะครับนี่ฮะ หรือจะเรียกว่าอาจารย์จ่อยนะครับอาจารย์จ่อยแห่งวัดเวฬุวัน นะครับผมเชื่อได้ว่าพี่ๆหลายท่านน่าจะเคยได้ยินและรู้จักนะครับท่านเป็นศิษย์เอกของหลวงปู่หมุนทิตะสีโลนะครับ หากใครได้ดูคลิปเก่าๆเรื่องเรื่องประวัติชีวิตของหลวงปู่หมุนเนี่ยนะครับจะมีรายการรายการหนึ่งชื่อว่า รายการเปิดบันทึกตำนานได้ไปสัมภาษณ์นะครับหลวงปู่หมุนนะครับแต่ว่าก็จะมีอาจารย์จ่อยนี่แหละนะครับมีหลวงปู่อุดมทรัพย์นี่แหละที่เป็นผู้ให้สัมภาษณ์แทนหลวงปู่หมุนนะครับคืออยู่กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาตั้งแต่แรกๆเลยนะครับนี่ฮะดูครับ เป็นเนื้อผงคือไม่ต้องไม่ต้องขึ้นภาพอินเสิร์ตหรอกไม่ไม่ต้องขึ้นภาพหลวงปู่อุดมทรัพย์นะ <laughs> ผมเชื่อได้ว่าพี่ๆหลายท่านเนี่ยต้องรู้จักและเคยได้ยินนะครับอาจารย์จ่อยหรือหลวงปู่อุดมทรัพย์นะครับศิษย์เอกหลวงปู่หมุนเลยทายาทธรรมนะครับอ่าศิษย์เอกจริงๆเลยผู้ดูแลอุปถากหลวงปู่หมุนที่จะสีโลจริงๆนะครับ ท่านสร้างกุมารทองไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับสร้างปีห้าเก้านะครับวันนี้มีโอกาสได้ไปเช่ามานะครับแล้วก็จะฝังตะกรุดด้วยนะครับองค์นี้ฝังตะกรุดด้วย เห็นไหมครับ ฝังตะกรุด สวยงามนะครับแล้วก็ ด้วยความที่เป็นเนื้อดินเนาะนะครับนะอันนี้นะครับ จะยิงโค้ดเลเซอร์เลยนะครับโค้ดสอเสือนะครับโค้ดสอเสือนี่น่าจะเป็นอ่าเป็นเขาเรียกเป็นอะไรเป็นอ่าฉายาทางธรรมท่านนะครับสิริคุโตนะครับสอเสือ และก็จะมีหมายเลข น้องหมายเลขสองศูนย์ สองห้าโอ้สองศูนย์สองห้าครับ สองศูนย์นะครับงวดนี้ต้องมา <laughs> นะครับนี่ฮะสวยงามนะครับเป็นสร้างขึ้นมาในรูปแบบของเนื้อดินนะครับเนื้อดินเจ็ดป่าช้านะครับก็สร้างตามตำรับตำราโบราณนะครับดูครับมีความสวยงามในท่าแบบกวักนะครับในท่าแบบกวักนะครับ สวยงามนะครับในท่าแบบกวักโอ้ยสวยงามนะครับมาพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะครับกล่องก็มีความสวยงามอย่างสมบูรณ์นะครับเจ้าของเดิมก็เก็บสมบูรณ์อันนี้ผมเช่ามาขอแบ่งมาจากเพื่อนที่เป็นพระอยู่ที่อุบลเนาะหลวงปู่อุดมทรัพย์นะครับชื่อก็งามนามก็มงคลครับหลวงปู่อุดมทรัพย์แถมชื่อรุ่นครับเทพรวยทันใจผมเชื่อได้ว่าท่านต้องอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับแล้วก็ดึงจิตวิญญาณของเทพมาจุติในรูปทรงกุมารทององค์นี้แน่นอนนะครับ นี่ฮะดูอีกรอบหนึ่งนะครับ สวยงามนะครับสวยงามจริงๆทรงมหาไทยเลยนะครับนี่ครับ โอ้ยน่ารักครับ น่ารักที่สุดเลยนะครับนี่ฮะ ตรงนี้ บินมาจากเจ้าของเดิมนะครับด้วยความที่เป็นเนื้อดินนะครับ ด้วยความที่เป็นเนื้อดินนะครับ ขนาดก็พอดีนะเพราะว่าสามารถที่จะเลี่ยมแล้วก็อาราธนาขึ้นคอก็ได้นะนะครับนะหรือไม่เลี่ยมเก็บไว้ที่บ้านก็ได้ให้เกิดสิริมงคลกับบ้านกับเรือนนะครับก็ถือได้ว่าอ่าขอให้เฝ้าบ้านด้วยก็ได้เหมือนกันเป็นความเชื่อของผู้ที่มีความเชื่อเกี่ยวกับศาสตร์ของกุมารทองนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ สวยงามมากนะครับ คือยิงโค้ดหมายเลขอ่ะชัดเจนคือมีความสวยงามนะครับเนี่ยฮะ แต่ว่าจะทำพิมพ์แบบโบราณโบราณสักนิดหนึ่งนะครับนี่ นะครับ สวยงามนะครับ อาจารย์จ่อยอาจารย์จ่อยนะครับหรือหลวงปู่อุดมทรัพย์นะครับ ทายาทธรรมของหลวงปู่หมุนทิตะสีโล นะครับวันนี้ก็นำมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับเผื่อจะมี พี่ๆสนใจแล้วก็อยากจะเช่าหรือบูชานะครับผมก็ ถือว่าเป็นพระสวยนะก็เลยน่าเช่ามาดีกว่านะครับกับพระที่เป็นเพื่อนอยู่ที่อุบลเผื่อจะมีพี่ๆที่สนใจอยากจะเช่าบูชาต่อหรืออยากจะนำน้องไปเลี้ยงที่บ้านนะครับเนี่ยโอ้สวยงามครับเห็นไหมครับ อยู่ในกล่องแล้วยิ่งสวยงามนะครับตั้งไว้ที่บ้านก็ได้และอาราธนาน้องให้เฝ้าบ้านเฝ้าเรือนตั้งไว้ที่ร้านค้าร้านขายด้านหน้าก็บอกว่าวันนี้ขอให้ลูกค้าเยอะๆนะนะครับนี่ครับถือได้ว่าเป็นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ถือได้ว่าเป็นวัตถุมงคลที่พูดภาษาบ้านๆก็คือน่ารักน่ารักนะครับ เห็นไหมฮะ นี่ครับหากพี่ๆชอบหรือสนใจเนี่ยก็แอดไลน์กันเข้ามาเลยครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ แปด ศูนย์ แปดเป็นเบอร์โทรของผมนะครับก็สามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้ ตัวเลขตัวนี้แหละแอดไลน์กันเข้ามาได้นะครับพี่ๆโอเคครับถ้าชอบก็ทักกันเข้ามาได้นะครับก็ต้องขอจบคลิปคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องของผมด้วยม่อนคลาสสิกนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปชมวัดโบราณใกล้บ้านนะครับแต่ว่าความจริงก็เคยพาไปแล้วแหละแต่ว่าจะพาไปดูใหม่อีกครั้งหนึ่งว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงทางวัดมีการพัฒนาเพิ่มมากขึ้นหรือไม่โอเคนะครับสวัสดีครับ